เด้อพ่อเด้อพุ่นอีแม่เรานั่งถ่ายอยู่พุ่น อีแม่เราเป็นสาวสองพันปีดอกสวยตลอดกาลเห็นย่ำใดก็อ่องตองอ่องตองอยู่คือเก่าคนผู้จบผู้งาม ลูกเต้าบ่ได้เครื่องดอกแม่เอ้ยจะมันงามหลายจังวะเบิ่งบัดใดก็งามคือเก่า เอาละบาดนี้เพิ่นว่าคนเฮาเกิดขึ้นมาแล้วสิเว้าเรื่องบุญศีลกินท่านสู่พี่น้องฟังเบิ่งจักหน่อยเพิ่นว่าคนเฮาเกิดมาแล้วเพิ่นว่าให้ฮู้กินให้ฮู้ท่านทำบุญร่วมศาสตร์ตากบาตรร่วมขันพี่น้องเอ้ยแม่นว่าสิรวยล้นฟ้าคันบ่ฮู้จักกินบ่ฮู้จักท่านก็บ่มีความสุขดอกเนาะแม่ใหญ่เนาะบัดเทื่อย่ามไตไปเพิ่นว่าเอาไปนำบ่ได้ไล่ถิ่มสู่แนวนี่ล่ะเพิ่นว่าย่ามเฮาไตไปแล้วได้กะตาห้องหักมีดผ้าขอดวงเดียวบานแพร่คมเป้ควรหักกับเสียมเหียนขันซ้ำน้อยมันสอดเขาสิมอบให้เจ้าย่ามเขาสู่ขุมและขี้เพิงอัดตาไว้บ่หูปองทางสิกลับเงินบาทเดียวใส่ปากกับบาทว่าเอาไปเผาพันเคียเอาขึ้นจอยกะบ่ได้ยินเจ้าจมละบ่ได้ยินเจ้าปล่อยคือเอาให้กูหน่อยแต่เฮือสัวละโมหาเอามาให้กูสาทรัพย์สมบัติมากล้นบ่เห็นเว้าว่าจังใดอันนี้ละเพิ่นว่าคนเฮาหนีบ่พ้นเพิ่นว่า เกิดแก่เจ็บตาย สู่โคสู่คนจุดหมายต้องอยู่มองเดียวกันแต่ว่าความดีความงามเท่านั้นเพิ่นว่าสิที่อยู่กับโลกของเฮาไปโดนๆให้จารึกให้ลูกให้หลานหนหลังได้ เฮ็ดตามเฮ็ดนำเนาะพี่น้องเนาะอ่ะบัดนี้เว้าเรื่องนี่ล่ะเรื่องบุญเรื่องบาปให้พี่ให้น้องเฮาฟังจักหน่อยว่าซั่นว่า เอาล่ะพี่น้องเพิ่นว่าการร้องการล่ำมื้อนี้มีอยู่สามโกฏาก่อนสิเป็นหมอลำใดก็ต้องรู้หนึ่งเพิ่นว่าลำน้ำเพียงบัวสองลำหัวเทียมเกียนสามลับตามบาทวัดป่าขั้นเปรียบเทียบไปแล้วก็คือจะต้องมีฝ่ายถ้ำฝ่ายโลกศาสตร์ตลกโปกห้าแข็งก่อนสอนวาดลีนาฏศิลป์แต่ว่ามื้อนี้หมอลำจันเพ็ญกับหมอลำทองพูนเว้าเป็นเกียรติแก่เจ้าภาพการเจ้าภาพงานอีพ่ออีแม่พี่น้องผู้มาฟังร้องฟังลำเพิ่นว่า เอาเว้าเป็นเกียรติแก่เจ้าภาพการเจ้าภาพงานผู้เพิ่นสร้างน้ำทำบุญในมื้อนี้ว่าสันทอว่าบุญคือหยังบาปคือหยังเพิ่นว่าบุญนี่คือความสุขบาปนี่ก็คือความทุกข์ บุญนี่คือความสุขเพิ่นว่าท่านคือหยังท่านคือการให้ศรัทธาคือความเสือเสือว่ามีนรกเสือว่ามีสวรรค์บาปมีบุญมีจังก็จังได้สร้างกองบุญกันขึ้นมา ละแต่ว่าบุญบุญนี่ละแต่ว่าบุญบุญนี่เอาไปเฮ็ดอีหยังน้อละสิเอาไปไถนาดังควายเป็นบ่เหลือสิไปไว้ในหม้อในครัวปิ้งจีเหลือสิฟักใส่หม้อแกงต้มไว้สดกินเลย ล่ะคุณแม่เอ๋ยล่ะคำว่าบุญบุญนั้นมันบ่เป็นจังสันดอกคุณแม่นะบุญบุญนั่นคือพระธรรมบ่ส่องเห็นเป็นตัวใดล่ะบุญบ่มีหนังเนื้อคืองัวควายดอกแม่ใหญ่ บุญละบ่บอกเลขได้ว่าหกห้าแม่ละสี่สามเด้อคุณยายเอ๋ยโอ้ยนอโอ้ยนา เฮ้อเฮ้ยโอ้ย ละนา นี่ล่ะเพิ่นกะจังได้ว่าเพราะฉะนั้นแล้วบุญนี่ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้เฮ็ดเพื่อกันก็บ่ได้ผัวไปเฮ็ดบ่แม่นเมียสิได้เมียไปเฮ็ดก็บ่แม่นผัวสิได้คันไปเฮ็ดนำกันจังสิได้นำกันเด้พี่น้องอ่าบ่คือเงินบ่คือทองแบ่งปันกันใส่เพิ่นว่าผัวทำสวนเมียใส่เงินค้ำแจกแบ่งเมียนั่นท่าแต่แป้งก็ยังได้ดังกันอันนี้เป็นของเครื่องใส่บ่แม่นบุญถ้าเป็นบุญถ้าเป็นกุศลนี่ต้องเฮ็ดเอาทำเอาว่าซั่นว่า นี่เพิ่นว่าทานนั้นแปลว่าให้ เอาทานนั้นแปลว่าให้จะให้ของอะไรเขาก็เรียกเป็นทานทานเลือดต้องไปโรงพยาบาลเด้อทานเลือดต้องไปโรงพยาบาลทานของเปรี้ยวของหวานให้พระสงฆ์องค์ชี ทานก้นนั้นได้เป็นเศรษฐีทานนี้เป็นพระพุทธเจ้าทานของบูดของเน่านั้นก็ไม่ได้บุญ บุญนั้นคือความสุขอ้าวเอาบุญนั้นคือความสุขถ้าคนไหนมีทุกข์เขาว่าคนมีกรรม บุญนั้นก็คือการกระทำบาปก็คือการกระทำพวกบ่ลำมาลำวันนี้ก็ได้บุญเจือจุลสิ่งของยกให้ก็คือปัจจัยบริจาคเป็นทานผู้ให้ก็คือผู้กล้าหาญกล้าทำบุญทำทานเสียสละจริงๆผู้รับจะต้องมีสัจจะไปเลือกฉันวันนะว่าจะรวยหรือจนทำบุญได้ทุกแห่งทุกคนพร้อมญาติมิตรทุกคนพระสงฆ์องค์ชีการทานจัดเข้าในพระสูตรพระองค์ท่านพูดไว้สิบอย่างพอดีทานของกินได้บุญมากอีหลีข้อหนึ่งตามบาลีแปลว่าอันนัง ข้อสองให้น้ำเย็นน้ำร้อนทุกคนฟังก่อนบาลีพระกานัง ข้อสามพระองค์ว่าว่าทางมีสี่ข้อด้วยกันคือวานายานัง มาลังก็เป็นทานที่ห้าเก็บดวงมาลาจัดไว้เป็นทานทานที่หกให้บอกลูกหรือหลานให้ธูปเทียนของหอมก็แปลว่าให้ทานข้อเจ็ดนี้จะจานโลไว้จุดธูปไว้ว่าวิเลทานังใครจะด่าเราก็ว่าสมหวังแต่วิเลทานังก็แจกให้เป็นทานปฏิปายังเป็นทานที่เก้าพระพุทธเจ้าท่านตัดไว้ยังว่าจะเสร็จกิวาสทางท่านไม่รู้จงฟังกานางอายุเป็นทานปลูกศาลาหรือว่าสร้างกุฏิสร้างวิหารก็ดีจัดเข้าเป็นทานสิบอย่างเป็นไปตามหลักฐานนี่คือการทานสิบข้อเข้าใจ อ้าวเจ้าเย้าบัดนี้เว้าเรื่องการทานให้พี่ให้น้องเขาฟังเอาลูกมาฟ้อนเด้อบัดนี้เด้อ เฮ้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 เอ๊ะ เอาเด้อแม่เอาเด้อพ่อไผสนใจ ยังบังอาการท่านอีกบ่ อีกบ่มักลำต่อก็ได้กะลำให้ต่อสินละยังบ่สุดยังบ่สิ้นละมีเอกกันทาละลำเด้อแม่ในพระวินัย วินัยละโพฟ้าฟังได้พุทธองค์ยังเคยตัดไปกะไหนทำเพิ่นเทศผู้เข้ามากะเด้อแม่ละจังสีจังสีอาจารย์ท่านเพิ่นสอนมาเด้อแม่ละสิลำเก้าย้อนข้าย้อนก็ได้เรื่องการทานคนอยู่ในสงสารว่าตะวันจนจ้อเฮ็ดจังได้จังสีพระพระศรีอันเกิดหัวมามาจังลวงเด้อแม่ละเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วก็เห็นหัวสู่ตอนบัลสีสดบัลสีสิ้นสีสิ้นละสิ้นเกิดจะมีทรัพย์เกิดปัญญามีลับสว่างตาพอแล้วนางบ่ถือศีลมันใจมันบ่หูหอมจิตบ่ใสละใจบ่น้อมบ่น้อมบ่เพียงพร้อมเสือฟังไก่นั้นคิดลอยโนต่อตั้ง ต่อตั้งวังประโยชน์ทางไกลใจเด้อแม่ละก็ใส่พอใจเอพอใจตลอดมือสิบนิ้วสาธุการย่อขึ้นปนมมือกลมกราบสะอาบนั่นเด้อพ่อนั่นเด้อนั่นเด้อซาเด้อแม่ละแต่เพียงทอนั่นทอนั่นกับบุญได้สำคัญนะเฮ็ดเด้อแม่ละแต่เพียงสำนั้นสำนั้นละเขาลบคุณทำคุณนั้นแล้วสินำมาเองมาเองก็ทอเฮาทำไว้ผู้ใจใส ท่านแล้วท่านแล้วย่อมือประนมนอบดีประกอบครบตนสมควรเอิ้นว่าโอง แล้วเด้อแม่พุทธธรรมสงฆ์ว่านั่นละผู้เสืบแนมเห็นละเฮาพระองค์บำเพ็ญอยู่เวรุพันกวางเมียผู้ใจใสเหลี่ยมอยากทำท่านน้ำมัวคิดจังได้เด้อแม่นบ่หูบ่หูพระองค์เจ้าสองญาณวันนั้นท่านหูแล้วผู้บังเกิดใจใสแล้วจังเดินทางไประวังในตอนเช้านำทางเขาเวรุพันและบิณฑบาตเดินผ่านสวนเธอแม่นมากไม่มากไม่ขาโนนมีม่วงมันส่วนหมอนั่นชื่อว่ามาลากาเกิดใจใสศรัทธาศรัทธาสองเห็นพระองค์เจ้าว่าไปเอาเขาบ่พอกินคิดอยู่เด้นอนานแล้วเฮ็ดจังไดก็เด้อละแม่ละบ่หูบ่หูพระองค์เจ้าสองย่านเฮ็ดไปหมดละไอ้นอรอบด้านนะรอบด้านสิท่านมากหรือผลคิดแล้ววนเด้อแม่ละไปเอาไปเอาวกมองเกียจอแล้วบางมันมากัดขวนจอคิดก็เลยโลนเลยโลนละเลยโลนเลยโลนละจังเอาบ่นะเด้อแม่นมากไม่มากไม่มาล่างบางกินนะเฮ็ดไปหมดละไอ้นอรอบสิ้นรอบสิ้นก็มากมองเกียจอเป็นจังไดเด้อกะตามทอตามทอเอามีดฟันเขียนทิมมาเอามาวางเค้นให้พระโคดมถือบาทตายจากศาสตร์นั้นแล้วนั่นแล้วได้เมื่อฟ้าอยู่สวรรค์ท่านมากวงหน่วยนั้นเทเป็นบาทเกียจอได้ไปเป็นเทพบุตรอยู่ในวิมานกวางเน่าในห้องดูสิตาเทวโลกบ่ทุกโศกเด้อมันดีดี เดเดสวรรณทีนั่งคล้องฟังเอาแน่พี่น้องพี่น้องอย่าไปเลือกการท่านมีอีหยังกะท่านไปบ่มีไผหามตามเนื้อแม่ละตาสัตตาทานถ้าท่านสิทำท่านอย่างแน่บ่หาแต่เด้อแม่ละพระเจ้าพระเจ้ากับบุญใดดังกันนะอย่าไปหาลอยน้อเลือกสั้นเลือกสั้นหลวงพ่อคุณมหาเจ้าหัวครัวหัวซาหัวซาหม่อมจัวหัวเด้อว่าอย่าคือเน็ตหน่อยอย่าซะจังเขาทาอย่าคิดว่าเด้อแม่ละจังสันนาจังสันกับบุญนั้นบ่สูญการทำบุญลอยน้อว่านั้นว่านั้นอย่าหาแต่เป็นพระทุกขาตาขอท่านท่านเลยยังได้ขั้นใจใส่ท่านแล้วท่านแล้วทำบุญบ่ได้บาปท่านนั่นเด้อละให้คนบาบายบาบายกับบุญได้ดังกันนะทุกพ้นภาพเหล่านั้นเหล่านั้นตาบอดขาหักอานิสงส์มีคักเลือนสงองเจ้าคืดบังสองเขือเท่าขอท่านเขาหอดเขาหอพอแต่กินก็เด้อแม่นอิ่มแล้วอิ่มแล้วก็ท่านให้แก่กายังได้ขึ้นสั้นฟ้าไปเป็นครูเทวบุตรดูสีตาเมืองแม่นเมืองแม่นาเมืองแม่นละบอนแดดวิมานพุ่นท่านละหยาจกนั่นผู้หากินทุกยากหาใส่ปากเด้อแม่ละใส่ทองใส่ทองกับทั้งเศร้าคำมาท่านปลาแดกปลาลาผ้าห่มแพ้เหลือเช่นจังเกลือผู้เพียกเครื่องกินของใส่ท่านไปแล้วใจใส่เสื้อนะบุญนะเด้อแม่ละสิน้ำจังดาวจังดาวพลาได้เมื่อรุ่นท่านไปแล้วอย่าได้จมน้ำหลังวังเอาผลนะเด้อแม่ละไพโลละไฟรุ่นศาสนาไพนาเทวดาเห็นแล้วเห็นแล้วผู้ใจบุญคุณค่าคนอยู่ในสอบปากกะแรงเศร้าเที่ยวเห็น แล้วเด้อแม่ให้เฮานี่ลอยนอหลีกเว้นหลีกเว้นกามกิเลสราคะอาวิชามัวมองมัวมองบอกก็กำทำไรมันไกลนี้ผลเอาเวจีบ่ใหญ่พาเมตไตเด้อแม่ละสิพ่อสิพ่อเห็นหน้าหมอพ่อสีเป็นสาเด้อส่วนนี้ทิมไปไล่สาอาพิญญาโลโภโลโภกดลงล่วงล่อขั้นไผทำผิดขอเข้ามาองสอนสั่งอายังเด้อพ่อยังเด้อแม่ละก็ไปบ่ผลบ่ผลก็บ่ละเข้าใส่เว้นขั้นพ่อเว้นก็ให้เว้นหลีกทางมันสากินสุราเมไลแม่นะไปทางนั้นจังว่าฉันก็ห้ามอย่าขึ้นทำเด้อทานขอห้ามอย่าขึ้นทำเด้อทานให้สงสารโลกนี่ให้หนีถอนบอนกาม อันนี้ละไม่ใหญ่เพิ่นว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกเพิ่นมาแหกเครื่องกันบ่ได้คือไม้พากลางการทำบุญวันนี้เปรียบคือเฮากินเขาเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขานั่นผู้บ่กิน คนเฮาเกิดมาฮู้กินฮู้ทานฮู้เฮ็ดฮู้สร้างแบ่งกินแบ่งใส่แต่ว่าก็แบ่งทานนำจังสิมีความสุขความสุขนั่นล่ะที่เพิ่นเอิ้นว่าบุญเนาะอีแม่เนาะ มาสุดแนน มาสุดแนน เอาพอเอาบ่ใจขาดดอก <laughs> สิเว้าอีแม่ให้ดอก แม่นว่าเดี๋ยวนี้แม่นว่าเดี๋ยวนี้กันเว้าซ้ำนี้ซ้ำนี้สากอนนอลุงสิจงก่อนละกะโพฟังมันเยินก่อนหลังกะโพฟังมันเยินสิเดินไปหน้าหาก่อนมาต่อเอาละนอซ้ำในกะลงไว้ก่อนกันสิบสองสองก็เป็นยี่สิบสี่เท่านั้นแน่ บ่ได้บอกเลขเด้ออันว่าสิบสองสองไปยี่สิบสี่ซื่อๆข่อยทองสูตรคูณ แต่ว่าลูกผู้ใดมันคือปึกแต่ทองสูตรคูณบ่ได้ <laughs> อ่าขอบคุณเด้อพี่น้องบ้านเฮา เอาซอยสั่น
สอยโอ้ย สอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินข้ามไปตาล อีไรหีย่านเหลียวบังหนังหน้าผาก อีไรไหมมากเหลียวบังกกขาขนขา อีไรหีหนาหนา ขนขาไหมหนาหนาขนขาเงาลาดฟาดนี่ก็สอย เริ่มคำสอยไว้แล้ว
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
เอา
นกฉีที่บินความไปให้ ไม่ไพ่ออกดอกสังคือว่าเป็นฉี บัดเทือหีออกดอกผมคือว่านาแต่ สอยสอยละพี่น้องฟังสอย บัดไม่แง่ศาสตร์ผัดว่าอย่างแง่ศาสตร์บัดเทือไม่แง่หีผัดคืออื่นว่าคุย นี่นะมันแปลก
มันบ่ได้แปลกหรอกว่าซั่นมันเป็นความธรรมชาติว่าซั่นคุณแม่เล่าว่าเนาะแม่เนาะ ผู้เว้าอยู่ทางล่างอันน่ะเป็นบ้า ล่อด่าก็ได้ต่อซ้ำพอซื่อๆเลือดก้อนเดียวนึงแหม <laughs> ด่าโลดเนาะย่ำแสดงอย่าถืออย่าซ่าเด้อแต่ว่าข่อยก็ถือโอกาสตอนนี้ละด่าเด้าย่ำใดก็ได้ ย่ำไปธรรมดาด่าบ่ได้ย่ำมาจังซี่พอได้ถือโอกาสล่อด่าผู้เฒ่าเอาบุญสันดอก <laughs> อ่ะฟังซอยพี่น้องฟังซอยเพิ่นว่าเฒ่าบ้านเพิ่นก็บ่คือเฒ่าบ้านโต คันว่าเฒ่าบ้านโตก็บ่คือเฒ่าบ้านเพิ่น คันว่าเฒ่าบ้านเพิ่นก็ยังบ่คันคือเฒ่าบ้านโตอีกอยู่ มันเป็นหยังติเฒ่าบ้านโตคันเมาเราแล้วไปจับของผัวพันว่าแม่นสาก บัดเธอว่าผัวนั่นเอามาตำดากพันว่าโอ้ยโครยตัวนี้ว่าซั่น
ว่ามันกกเป็นผือว่าแต่ไผคือสอย